Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะปอผานะคะ ค่ะวันนี้เรากลับมาแชร์สูตรสไลม์ไม่ได้อัดคลิปหลายวันเลยนะคะ ไปต่างจังหวัดมาค่ะ ไปหาคุณพ่อมานะคะไปหาคุณพ่อคุณแม่มาเนาะที่ต่างจังหวัดเนาะลอยกระทงพอดีใช่ไหมก็เลยแบบเอาของไป ไม่ใช่เตรียมของแล้วแต่ไม่ได้เอาของขึ้นรถ <laughs> ก็เลยไม่ได้อัดเลยนะคะ วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อโฟนะคะ ชื่อสูตรบิงซูเขียวสุดมุ้งมิ้งค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันดันนะคะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะน้ำน้ำใสค่ะ น้ำขุ่นสีเขียวค่ะ กากเพชรอะไรก็ได้พี่พาก็ใช้สีเขียวเนาะ โฟมโกนหนวด ถ้วยใส่สลามค่ะ ช้อน น้ำยาทำสลามนะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้ถ้าไงเราไปลงมาทำกันเลยถ้วยแรกนะคะ น้องบอกให้ใส่กาวไปสิบช้อนโต๊ะ ใส่สีไป สองถึงสาม หยดนะคะ เอาแถม ใส่กากเพชรสองช้อนชานะคะ สวย คนให้เข้ากันเลยค่ะ โอ้ สีเขียว ต่อจากนั้นใส่น้ำยาทำสลามจนจับตัวเป็นก้อนนะคะ คนเลย ยืด นวดเลยนะคะใช้มือนวดเลยนะคะ นวดนวด ขยำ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  ถ้าด้านนี้ค่ะได้มาแล้วเห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองแล้วก็เนื้อสวยมากเลยดูดิ คือเราใส่กากเพชรสองช้อนชาเลยเนาะคือเนื้อแน่นมากค่ะทุกคนโอ้น่าเล่นไหมอ่ะน่าเล่นสุดๆเลยเราไปทำถ้วยต่อไปกันเลยค่ะดูดิไม่ติดมือด้วยนะมาถึงถ้วยต่อไปกันบ้างนะคะ น้องบอกให้ใส่กาวน้ำขุ่นไปห้าช้อนโต๊ะเอาแกะไม่ได้เนี่ยกาวน้ำขุ่นเวลาเราปิดฝาแล้วมันจะชอบแบบติดนะต้องระวัง น้องบอกว่าให้ใส่น้ำยาทำสลามใส่โฟมแบบเอ่อเรียกว่าไงไม่ต้องจับตัวเป็นก้อน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เนาะจะให้เหลวนี่เราต้องใส่น้ำลงไปค่ะเดี๋ยวพี่ผาจะใส่น้ำลงไปให้เยอะๆเลยน้ำลงไปค่ะทุกคน สักครึ่งหนึ่งสลามมันก็จะไม่ค่อยแบบว่าแข็งมากนะจะเป็นสลามเหลวๆค่ะเหมือนสลามเยลลี่แต่ว่าเป็นกาวขุ่นมันก็จะค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยแต่ว่ามันมันจะนุ่มมากค่ะทุกคน นิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม นี่ค่ะพอได้อย่างนี้แล้วเราก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย ยืดเห็นไหมยืดเลยค่ะ ถ้าได้ได้แล้วค่ะทุกคนเห็นไหมเนื้อดีมากเลยนะใส่น้ำเข้าไปเขาก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนกะทิอ่ะวุ้นกะทิอ่ะเออเหมือนเหมือนเหมือนดูดูดิ มันก็จะไม่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นดึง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 เนี่ยค่ะเห็นไหมเป็นวุ้นกะทิค่ะเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่ถ้วยกันเลยนะคะน้องบอกว่าให้ใส่วุ้นกะทิลงไป <laughs> ไม่ใช่น้ำแข็งน้ำแข็งนี่ใส่เข้าไปก่อนนะคะหุยสวยนะแล้วก็ใส่สีเขียวลงไปไงทุกคนดู ดูดิ เฮ้ยน่ากินอ่ะมันมันเหมือนวุ้นมากกว่านะน้องบอกว่าเป็นบิงซูใช่ไหมบิงซูหรือวุ้นเอาชัวร์พี่วา บิงซู เขียวสุดมุ้งมิ้งนี่เห็นไหมสุดท้ายนะเราก็จะใส่โฟมโกนหนวดลงไปค่ะพี่พาบีบแบบแบบนี้แล้วกัน โอเคนี่บีบแบบนี้ โอ้ นี่บีบแบบนี้เลยว้า ดูซะก่อน เอา นี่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  สวยค่ะพี่สวย สวยค่ะ เออทำให้มันอย่างนี้โอเค เป็นก้อนๆค่ะทุกคน โอเคสวย <laughs> เดี๋ยวทำมุมกล้องให้แบบอันนี้หน่อย สวยอะทุกคนดูดิแปลกมากคือมันเป็นแบบถ้วยสูงมากอะนี่เห็นปะ แมวเล่นกันข้างหลังด้วยโอ้ยสวยมากอะดูดิเฮ้ย เป็นถ้วยบิงซูเลยจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวช้อนตักกินก่อนตักกินดู อ้ำเลยดูหู ขนลุกอะคือแบบว่าใช่อะนี่อือนุ่มนิ่มมากทุกคน นุ่มนิ่มมากโอ้ โอ้โหนะจุดจุดนี้คือดีอะดีมากอะ โอ้ดีสุดๆดีมากดีที่สุดเลยยืดดู ยืด น่าเล่นมากทุกคนดู คือมันเป็นธรรมดามากเลยนะก็แค่เหมือนเป็นกาวขุ่นกับกาวใสแต่ว่าออกมาแล้วคือดูดีมากพี่พาชอบแล้วก็มีความเป็นโฟมโกนหนวดด้านบนมีคนมาแซวด้วยนะว่ามีโฟมโกนหนวดทุกคลิปเลย Papapha ก็คงจะเบื่อใช่ไหมน้องๆว่าพี่พาเบื่อปะ <laughs> เบื่อไหมคือเจ๊ได้ขยำอะขยำแทนทุกคนอะเบื่อไหมพี่พาเบื่อหรือเปล่า โอ้ยนุ่มนิ่มเดี๋ยวทั้งหมดแชร์สูตรสลามนี้เนาะอาจจะยังไม่เปิดซีซั่นใหม่จะเว้นระยะไปนิดนึงน้องๆอยากให้ Papapha ทำอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์นะอย่างเช่นสอนทำอาหารหรือว่าจะเป็นสอน ดี ไอ วาย เหมือนเดิม หรือว่าจะเป็น cast เกมเล่นเกมดี ทุกคนก็แซวนะว่าเล่นเล่นสลามกันมานานแล้วอะนะก็อย่างที่บอกอะนะเล่นมานานแล้วจริงๆแหละแต่ว่าก็ยังอยากเล่นอยู่หรือว่าจะทำสลาม เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ เหมือนช่องญี่ปุ่นน่ะคือเขาทำดีมากเลยนะจริงๆอันนั้นก็คือต้องคิดนะทำคิดแต่มันก็จะเป็นแบบไม่มีเสียง Papapha เจ้าเจ้าเจ้าเนาะไปติดตามอีกอีกช่องหนึ่งก็ได้งั้นโอเคไหมถ้าอยากได้ยินเสียงเจ้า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  เจ้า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  มันเป็นศาสตร์และศิลป์ในการเล่นสลามเลยทุกคนจะบอกเลย ศาสตร์และศิลป์ที่ดีนะคะนะคะนะคะ ขยันมันมากแม่ ขยันมันสุดๆเลยจ้า พี่พาให้คะแนนน้องโฟนะคะสิบคะแนนเต็มค่ะนี่ให้เลยนะถึงจะมีแค่สองสีนะแต่พี่พาชอบภาพปกมากเลยที่ออกมาคือมันดูดีมากทุกคน ดูดีสุดๆเลย ดูเป็นบิงซูบิงซูนะคะว่าเราก็หิวเนาะเห็นว่าอะไรเย็นๆนะขนาดอากาศหนาวได้แค่ไม่กี่วันค่ะกรุงเทพกลับมาร้อนอีกแล้วอะ นี่นะมันก็จะกลายเป็นสลามขุ่นเลยค่ะ ใบเตยสลามใบเตยสลามใบเตย ไปเดี๋ยวเราไปดูคำถามกันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไร Papapha กันบ้างกับ คิว แอนด์ เอ ค่ะไปดูกันเลยจ้าค่ะทุกคนนุ่มยืดมากเลยนะคะฟูเด้งแล้วก็มีกากเพชรมาวิงมาวับเต็มเลยค่ะทุกคน เนื้อแบบสวยมากเนื้อสวยมากแล้วมาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะพี่พาชอบหมาไหมคะ อยากจะบอกทุกคนนะคะถ้าใครเป็น เอฟ ซี Papapha บอกตรงนี้เลยนะ Papapha ชอบหมามากกว่าแมวค่ะตอนแรกนะคือรักหมามากแล้วก็เคยมีหมาแบบที่แบบ อะไรนะอะไรนะลูน่าไปเล่นไฟก็คือมีหมาที่แบบรักมากแล้วเขาก็ตายนะร้องไห้กันแบบ อยู่กันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะตั้งแต่ Papapha กี่ขวบห้าขวบมั้ง จนโตเลยอะแล้วก็เขาโดนรถชนอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะแม่ชอบหมามากกว่าแล้ว <laughs> มาแล้วเจ้านายฉันหิวแล้วนะคะเอาข้าวมาเอาปลาทูมา อะไรอย่างนี้เลยเนาะ โอเคชอบหมาค่ะแต่ว่าตอนนี้พอมาเลี้ยงแมวก็เออน้องแมวก็น่ารักดีอะนะชอบเท่าๆกันค่ะคำถามที่สองพี่พาชอบสูตรหนูไหมคะชอบค่ะนุ่มนิ่มมากเลยค่ะเป็นการแบบผสมผสานกันแบบเซอร์ไพรส์มากๆนะคะคำถามสุดท้ายค่ะพี่พาชอบดูหนังเรื่องอะไรคะโอ้โหถามแบบนี้คือถามกว้างมากเลยนะคะถ้าบอกว่าเป็นเรื่องอะไรเลยนะคะ เอ่อ ป้าพาชอบดูหนังการ์ตูนค่ะ <laughs> จริงก็ชอบดูนางเงือกดูหมู่หลาน ดูอะไรอย่างเงี้ยชอบดูหนัง อย่างนี้นะแล้วก็แบบหนังเพลงแบบเนี้ยอย่างลาลาแลนด์อย่างหนังแบบหนังเพลงอะนึกออกไหมแมรี่ป๊อปปิ้นอะไรเงี้ย คือเป็นยุคเก่าอะไรอย่างนี้นะพี่พาชอบหนังแบบที่มันผสมผสานจินตนาการอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็จะเพ้อฝันหน่อยๆนะคะ Papapha เพ้อนิดๆนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะแล้ววันพรุ่งนี้จะเอาอะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมรอติดตามให้ดีนะคะกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ